นี่ครับเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะเซ็กซี่ตอนเปียกเบาๆนะฮะโอ้โหอื้อหือโอ้โหยังได้อยู่
Happy happy birthday.
วันนี้นะยังไงฮะรับบทอะไรครับ
ผู้กำกับครับ
อ๋อครับผู้กำกับสนเงี้ย
ผู้กำกับสวนน้ำ
อ๋อครับผม
ครับผม
โอ้
ท้องที่สวนน้ำ cartoon network ฮะ
ครับผมผู้ชายในเครื่องแบบนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห
คือแม่อยากให้แบบว่าโตมาแบบว่าทำงานในเครื่องแบบ
อ๋อรับราชการ
ครับรับรับเป็นยามนี่แหละครับผม
อ๋อ
ขอให้โชคดีนะฮะ
ครับผม
เบอร์มาเด็กเบอร์มาเด็ก
เยี่ยคนละเพลง
เย่เย่เย่
โอ้โห
ครับผม
ครับผม
ก็ทำตามหน้าที่นะฮะ
เราส่องได้นะฮะ
ใช่ครับเมื่อกี้แอบเห็นฝรั่งเยี่ยวในน้ำนะฮะ
ใช่ใช่เหรอครับ
หยอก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 
ปกติคุณเยี่ยวในน้ำอะครับ
เยี่ยวครับเวลาลงน้ำแล้วมันโรคจิตชอบเยี่ยว ขึ้นมาไม่ปวด
ไอ้นี่มันก็ต้องมีกลืนน้ำเข้าไปบ้าง
ก็มีครับ
อ๋อครับผมก็ไม่เที่ยวเยี่ยวไม่ใช่เยี่ยวเราคนเดียวอยู่แล้ว
ไม่ครับไม่เยี่ยวคนอื่นด้วย
ที่จริงมาเล่นน้ำก็เหมือนมาเล่นมาเล่นเยี่ยวเด็ก
ใช่ครับเค็มๆแป้มๆครับ บอกเรือบอกเรือ
ดีกับผิวครับผม
Happy happy birthday. Happy happy birthday.
ดูแขนดิเหี้ย
อะไรอะไรแบงค์
นี่นี่
เนี่ยรูปอะไรวะ
รูปอะไรอ่ะ
เดวิด
เดวิด
เดวิดครับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เป็นนักมายากลนะฮะ
ครับผม ทุย
หยอกหยอก
ครับผมอีกข้างอีกข้างครับ
อีกข้างด้วยแหละ
อีกข้างเออไม่รู้เหมือนกันอันนี้หนูวาด
สายฮาวายครับ
มีมีเลเก้นิดนึง
อะไรเก้นิดนึงครับอ๋อ
เฟี้ยวอ่ะ
ครับผม
ในแถวบ้านเขาเรียกแนวมินิมอลครับมินิมอล
ใช่เหรอครับ
ครับครับ
ครับคุณมันตั้งใจมาดูรอยสัก
ใช่ใช่
สาบาน
เนียน
อ๋อครับครับครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆที่ถ่าย เอ็ม วี วันนี้นะครับ อันนี้มากับเพื่อนอ๋อมาเป็นเพื่อน
แต่งหน้าแต่งหน้าเลยเร็ว
อ๋อ
เออแต่งหน้าเลยเล่นด้วยเลย
นี่
เป็นไม่ได้อะไร ใครช่วยด้วย ไม่ได้
นี่มีเชื้อเชิญนะฮะ
มีเชื้อเชิญแต่ไม่ได้อะไร
ไงครับ เสือใต้ครับวันนี้ครับผมหมายถึงว่าสถานที่ location
ไม่นางแบบนี่
ครับโอเคครับครับเคกับเมียเองนะครับ
เพลงก็ดีเพลงก็ดี
อ๋อครับ มาซีนต่อไปนะครับ โอ้โห ไอติมเพียบ เจลาโต้
ผู้หญิงมีวงมีแว่นได้นะถ้าเป็นฉากนี้
ของกินเนี่ยโยนใส่กันได้แบบ เอ้ยไอ้เหี้ยชนแก้วหน่อยเว้ยพวกมึงอะไรอย่างงี้ขอแบบขำๆสนุกสนุกเฮฮาไม่ได้แบบหนีสาวอะไร
อ่าไม่ได้หลีกัน
ว้า
นิสัยผมไม่ได้คนนี้
เอาเหรอ
ครับ
อืม
เชื่อเชื่อสนิทใจเลย
ครับผม อันนี้อันนี้หลานใครนะ
หลานโซเฟียลา
โซเฟียลาครับ
ชื่อ
โซฟาลี
ครับ สวัสดีครับผมโซฟาลี
ตอนนี้กำลังจะเป็นฉากปาร์ตี้อยู่ในอะไรสักอย่างนะครับ
แม่ง speed
อือหืออือหืออ้าวโอ้สำลีฉากแรกของทุกคนนะฮะที่รวมพร้อมๆกัน
ฝูงอะ หลงฝูง
นี่คือตั้งใจเอาปากเลยนะ
โอ้โห
เทคที่สามแล้วนะฮะ หอบแดกครับผม อย่าดูผมเลยครับ ดูน้องๆดีกว่า โอ้โหโอ้โห
เมาเอาเอา
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
เล่นเบาๆเอง
นิดเดียว
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
เจลีเจลี
ทำไมถึงชื่อเจลีนะ
แบงค์ทำไมชื่อเจลีนะ
เป็นน้องโซเฟียลาครับผม
เขาเขาชื่อสำลีแล้วก็เลยเรียกเรียกว่าลีลีกับลาพี่น้องกัน
ลีลา
ลีลาลีลาดี
พี่พี่โต้งกับพี่ลีเดี๋ยวออกมานั่งนอก
ครับ เรียกพี่เรียกพี่ลีจริง ๆ ด้วยว่ะอ๋อนี่พี่โจย้ายมาไหนแล้วฮะ
สำลีสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราจะย้ายมาอยู่หน้าบ้างละเซ็งเลยเนาะ
ใช่ฮะ
ความสนุกแม่งหมดแล้วว่ะ แล้วก็ลองแค่ happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โต้ง
เป็นซีนที่ต้องกินของครับ กินไปกี่ชิ้นนะคุณอะ
อมอมเล่นอม
สี่ take สี่ take
ป๊อปคอร์นละลายในปาก
มั่งครับแบงค์ครับซีนเมื่อกี้
โอ้อิ่มฮะเรียกว่าอิ่มอย่าเรียกว่าอิ่มเลยฮะ
กี่ชิ้นกี่ชิ้นเราอะ
มากกว่าสิบไปแล้ว
โอ้โหครับ
ตอนนี้ไขมันทรานส์คาอยู่ตรงนี้
ไขมันทรานด้วยนะครับผม
ไขมันทรานส์
ของขวัญไม่ต้องนะกูเกรงใจ เชิญตามสบายกูรอพวกมึงมาแดกฟรี
อ้าวขอให้สุขีและสุขขังขอให้สมหวังขอให้สมนึกได้ดังฝัน
ทีมงานบริการทุกระดับประทับใจครับ อยากได้ที่เอ็นหลังก็มาครับ สมก็อยู่สวนน้ำจริงๆเปลี่ยนชุดเล่นน้ำเลย
เฮ้ยโทรไปตามนวดน้ำมันเลย
เอ้าหนูชุดเดิมอีกแล้วเหรอ
ครับผม
ยังไม่ออกงานเลยครับ
ยังครับยังผมกะเช้าเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรียกเรียกหมอนวดมานวดตีนให้ เอาแป๊บนึง น้องมีช่องไหนจอดตรงนั้นเลย
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what?
หนูเล่นใหญ่นะ
ตามหน้าที่นะ
เรียบร้อย nice scene nice scene เดี๋ยวให้เจ๊เขาอธิบายก่อน
ไม่ใช่เจ๊
อ๋อยังไงคะ
แม่เรา
แม่เรา
ไม่พูดเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเนี่ยถ้ามันเป็นเพื่อนนะเว้ยสำลีเป็นกูพาวิ่งแล้วนะกูลงตรงนั้นไปแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูอธิบายซีนนะคะ
ทำงานก่อนทำงานก่อน
เราก็จะเอาผ้าเนี่ยคลุมพี่โจแล้วเราสองคนก็เห็นพี่โจเข้าไปข้างในถ้าเราเข้าไปข้างในตรงทางเข้าก็จะเจอกับพี่แบงค์พี่แบงค์จะเป็นยามที่ปลอมตัวรออยู่อันนี้จะเป็นแค่ช็อตที่แบบ
เข็นแบบเท่ๆเลยพี่แบบ
อันนี้มันจะเป็นช็อตเปิดตัวเราเลย
เปิดตัวเลย
เปิดตัวเท่ๆแบบบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้วนขึ้นนะ
นี่กินเยอะ happy birthday อะ birthday อะ
เออมันต้องมีเมาอ่ะวะต้องมีเมาอ่ะวะ
อย่างนี้เลย ไอ้แก๊ปติดไฟเลย
อันนี้
สามสี่ action อ่าเฮฮาปาร์ตี้เฮ้ยสนุกมากเลยโอ้โห
Thank you Thank you
นี่มันนักแสดงมีประสบการณ์นะเนี่ย
ชีพครับ take เดียวผ่านฮะ
ยังไม่ผ่านพี่
ยังไม่ผ่าน <laughs> โด
take เดียวผ่าน
โอ้นี่พูดออกกล้องด้วย
บอหาเพื่อนด้วยเรา
วอบอกเพื่อนเนี่ยเพราะเพื่อนรักวออยู่ใช่
คือพอทุกคนผ่านไปหมดแล้วพี่พี่แบงค์หันมาก่อนแล้ว
โอเคนิดนึงย่า
อ่า
เดี๋ยวเขาดูมืออาชีพว่าทำงานนะฮะ
ครับผม
อาจจะแบบว่าพอพอมองปุ๊บแล้วแบบแล้วก็เหมือนกับเหมือนเหมือนเขาหันมา bye bye ให้พี่อะไรประมาณนั้น
อ่าโอเค
ประมาณนั้น
ครับครับ
ค่อยวอ
สุดสุดสุดคนนี้
ปุ๊บ bye bye ปุ๊บแล้วค่อยวอลุยพวก
เพลงแสดงสามสี่ action
อันนี้เลยครับอันนี้เลยฮะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละนี่แหละอ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่
นี่ครับ
มึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นะกลับบอกอยู่เลยนะ
เจ๊
อยู่ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมขอ take ยึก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 เมื่อกี้อีกทีครับผม
เขาเรียกขำแบบประหลัด
ไอ้เหี้ยมึงเหมือนการ์ตูนสแกลลี่ไอ้เหี้ยกูจำชื่อแม่งไม่ได้ไอ้หมา
Hey birthday เว้ย birthday เว้ย birthday เว้ย birthday
Thank you Thank you
birthday เว้ย birthday เว้ย
มาสู่ซีนต่อไปนะครับ นั่งดูหนังนะครับ
วันเกิดที่ต้องปล่อยนกปล่อยปลา สร้างอาชีพให้คนไปจับมา เพื่อนมันบอกว่าให้พากันไปไถ่โค โยตีโยตีโยตีโยโอ้วันแบบนี้มีแค่ปีละครั้งสัมมาเลในวันสำคัญไม่ดีละมั้งขอกราบถ้าพ่อแม่ทำบุญและสะเดอกเคราะห์เสร็จแล้วค่อยออกไปยามผู้บ่าวผู้สาวขาเลาะ
เรามาอีกหนึ่งซีนนะฮะ
อันนี้เป็นซีนที่สี่ฮะ
ซีนที่สี่แล้วครับ
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครับผม
แล้วน่าจบที่สองทุ่มครึ่งสามทุ่ม
อ๋อครับผมอย่างอื่นก็เก่งนะฮะไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว
ยาวไปยาวไปครับ
อ๋อคุณต้องเข้าไปข้างในเหรอครับ
ครับผมคนหน้าตาดียังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนะ
อ๋อ
นี่คือเขาคัดคัดที่หน้าตา
สงสารน้องเลยอันนี้เรียกว่าเบื้องหลังจริงนะครับ อือหือ ปีไปกันน่าดู โปรยนะฮะโปรย Make it rain ดูเบื้องหลังโอลหมานมาก <laughs> ทีมงานบิวกันอย่างหนัก อันนี้เป็นซีนปักเค้กนะครับ เราดู before ไว้ก่อน
ครับผม
ครับผม เดี๋ยว
แล้วตัดไป after
ครับผม เดี๋ยวรอรอดู after นะครับ
เขาบอกว่าปักเทียนนี่ต้องปักตามอายุ
โอ้โห
ของคนที่เกิด
โอ้โหคุณโจอี้บอยนี่
แล้วดูเค้กเท่ามือเนี่ย จะพอเหรอ
วิ่ง
นี่ฮะ
นี่คือ
ปักตามอายุก็จะเป็นแบบนี้แหละ ครับผม ปักตามอายุเฮียครับ
อันนี้เรียกปักไม่นับ โอ้ เทคไหมวะอันนี้จะมีเทคไหม
ไม่น่าเทครับสุขสันต์วันเกิดครับเฮีย
วันเกิดทีไม่ต้องมีเซอร์ไพรส์กูขี้เกียจจะตกกระจายเค้กที่ซื้อมาไม่ต้องปักเทียนไว้ปักตามอายุเดียวมันจะแดกไม่ได้
โอ้โหไม่เช็คก่อนเลยว่าจักรยานมาสภาพไหนอยู่ก็โดดครับผม
Happy happy birthday
to กู
Happy happy birthday
ของกู
Happy happy birthday Happy happy birthday
แววแววป่ะ เนี่ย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 
เสียงแบบเสียงกรี๊ดอ่ะ
Happy happy
ผมว่า
หลอนนะ
เสียงลูกปืนแหละเฮียโอ้
Happy happy birthday
แล้วมันแววแวววะ เออแต่ว่าไปเล่นน้ำเมื่อคืนนี้ก็หลอนเหมือนกันเนาะ เล่นคนเดียวเนี่ยยังหลอนกำลังจะเข้าฉากเซอร์ไพรส์นะครับ
แต่ล้อมันตายอะแบบว่าไม่ขยับ
ซีนปิดนะฮะ ก็จะ ขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ จุดพลุจักรยานเล็กๆนะเทียบกับตัว ยิงใส่กันแล้ว slow ดีกว่าเฮีย
ใส่ผู้ที่ขี่ผ่าน
เฮ้ย แม่
คิวกับพี่
เฟสสันเฟสสัน
ของขวัญไม่ต้องนะกูเกรงใจเชิญตามสบายกูรอพวกมึงมาแดก
โอ้โห
ขอให้สุขี
นี่โอ้โหโอ้โห
Happy happy birthday to go. Happy happy birthday to go. Happy happy birthday to go. Happy happy birthday
ของกู
หนึ่งสองสาม Happy birthday
ไอ้กูอยู่ข้างหลังเดี๋ยวก่อน
ผมก็ว่าเฮียยืนทำไมอย่างนั้น
กูก็ยืนกูก็ยืนยิ้มดูความน่ารักอยู่
นมกูเด้งแน่
สาธุ
Happy happy birthday
ของกู
เป็นฉากต่างๆนะฮะทั้งพลุ บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็สาวๆวิ่งมา birthday เฮียมีเค้กรูปก้น แต่ทำกันต่อนะครับตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม ยังไม่ได้ลงน้ำเลย เว้ย เป็นเค้กปูดนะฮะ
เมื่อกี้ตอนนั้นมีจุดไฟยังไงเค้กอ่ะ
มีครับพี่มี
ถ่ายมาทั้งคืนนะฮะนี่ตัวเอกนะครับ นี่แดบใส่ด้วย
นะเคลียร์นะ
ตอนนี้ฮะทุกคนเข้ามาเปลี่ยนเป็นชุดสำหรับลงน้ำแล้วนะครับลงน้ำตอนอีกยี่สิบนาทีเที่ยงคืน
สบายมากนะชุดลงน้ำ
โอ้
มีครบมีครบ
ครับเมือบึงลำบากเลย
มันทุบมันทุบตาตามออกเลยเมื่อกี้
ซักชั่น
มีโก้สัตว์
สอนสวรรค์ผู้วิจิตร
มีแว่นตาว่ายน้ำเฟี้ยวๆป่ะ
จริงๆพวกมึงควรจะถอดเสื้อไปเลยนะ
โอ้โหฆ่าตัวตายมากเลยเฮีย
มันไม่มีภาพกว้าง
ดูเฮียดิ
กล้องใกล้ๆ
ใช่เป็น GoPro
เออ
มันไม่ๆป๊อป
จริง
ยายายา
ช็อตที่เราจะต้อง
ทุกคนปอดแล้วมาตาม
ถ่ายอันนี้นะครับจะเป็นน้ำเทลงมาซึ่งมาถึงก็ให้เปียกเลย ไม่มี warm เลยเลยเป็นไงแบงค์
นี่คือถ้าไม่ทันนี่เปียกฟรีเลยเนี่ย
น้ำเย็นเฮี้ยๆครับ
มาแล้ว
เฮ้ยต้องเข้าฉากเหรอวะ
ไม่คือตอนเข้าอ่ะเราแบบชวนกันไปอ่ะหลอกๆกันไปอ่ะ
เออ
แล้วก็น้ำมันจะหล่นมาพอดี
นั่นไงถึงถามว่าต้องเข้าเหรอวะฉากเนี้ย มันหนาวนะ
เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้นะ
อ๋อไม่ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้อง playback
ไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป replay เอาอ่ะ playback ที่ playback
ไม่ถ่ายก่อนตอนหัวค่ำวะ งานพริ้วมากครับ ถูกสปอนเซอร์ด้วยนะไปแล้วไปแล้วอันนี้น้องกำลังเติมนะครับสำลีเติมยังเติมยังเติมยัง
เติมปากเหรอ
อ๋อเปล่าครับ
เติมอะไรคะพี่เติมอะไร
นี่รู้ด้วย
เติมอะไร
นี่ เล่นน้ำแล้วเป็นวันแรกที่รู้สึกว่ามีลมหนาวมาพอดีนะครับผม
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวธรรมดา
โจไหวไหมคะ ขึ้นสไลเดอร์ค่ะ
อ๋อโอเค
I believe I can fly.
เอ้า คืออะไรนะคืออะไรอ่ะ ทุกคนจะต้องขึ้น GoPro นะครับไม่ใช่ขึ้น GoPro เดี๋ยวเหี้ยติด GoPro ไปเล่นสไลเดอร์คนละรอบเอาอยากเล่นถ่ายแทนพี่ก็ได้ไป นี่ครับเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะเซ็กซี่ตอนเปียกเบาๆนะฮะ โอ้ยังได้อยู่ ลงมาแล้ว เย็น นี่คืออยากเล่นกันหมดแหละใช่ป่ะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูมีโทรศัพท์นะ
อ๋อ เป็นไงถ้ามันเร็วกว่านี้มันจะสนุกมากไปอยู่ตรงกลางว่ะหยุดเดินว่ะ
อยู่ตรงบ่อ
เออไงจ๊ะ
หนาวมากค่ะเอามาแบบว่าเหมือนให้ออกไปออกสงครามพี่ออกผิดรูหรือว่าคะพี่ลูกปล่อยผิดรูเหรอปล่อยผิดรูแน่เลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไง จริงเหรอเออถึงว่าเมื่อกี้เดินลงมาไม่มีกระโปรงนี่หว่า
แม่ในมีวันเดียวนี่คือหนูโดนมันทำอะไรขนาดนี้
มีทุกอย่างครับ
มันหลอกหนูว่าไม่เปียกน้ำด้วย
เอาเหรอ
สำหรับท่านที่ไม่เคยเล่นสวนน้ำตอนคืนก็อย่าพลาดนะครับ
มันน่ากลัว
เนี่ยอันเนี้ยโอ้ยทีเด็ดเลยอันเนี้ยตามขึ้นมาดูก่อนนะครับ ไงหนู
ผมเอานี้เฮีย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 อย่าเพิ่งพี่ต้องไปเดี๋ยวผมถ่ายให้
เฮ้ยได้พี่กล้องพี่แบงค์ไม่เข้าใจหรอกสนุกสนุกแบงค์แบงค์เร็วเฮียรออยู่ เดี๋ยวผมไม่ดักข้างล่างครับ ไงหนู
ไม่ดีไม่ดี
อะไรอ่ะมาดูสนุกกรีดการ์ด
พี่จับใจผมดิพี่จับดูเลยตรงเฮียเนี่ยตรงหักมาตรงเนี้ย
อ่า
แม่งแบบคือตัวมันไม่ติดกับตรงนั้นน่ะตัวแม่งลอยมาอย่างเงี้ย เคยเคยฝันว่าตกจากที่สูงวะ
เออ
อย่างนั้นเลย
นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละ
อย่างนั้น อย่างนั้นเลยแต่นี่ไม่ได้ฝันไงไอ้เหี้ยนี่จริงๆไงไอ้เหี้ยนี่จริงๆไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> สำลีอ่ะ อ๋อตรงนั้นมันหมุนสามรอบเหรอ
เรื่องตอนที่มันพับตรงเหลี่ยมอ่ะใจหายวาบเลยคิดว่าแม่งค้าง
ผ่านไปแล้วสองเครื่องนะครับซึ่ง
มันมันมีสามอันอันโหดสุดไม่ได้เล่น
ฮะเพราะว่า
เล่นอันอันกลางกับอันซอฟ
เพราะว่าถ่ายยากถ่ายยากมันสูง
ใช่ใช่
สนุกเว้ย
หนุกดีฮะ
ตอนแรกก็วิววิวนะ
ใช่
โอ้สนุกสนุกอันนี้คล้ายคล้ายๆกับเล่น bobsled นะครับ นี่เอาจริงเอาจังนะครับผม
อย่าอย่าก้มมากนะเพราะว่าเรามันลงมันลงน้ำแล้วมันเดี๋ยวมันจะกระแทก
อ๋อ
อ้าว
ขาไม่ต้องยกขาไม่ต้องยก
ไม่ยกก่อน
โอ้นี่คุณใส่หมวกนี่เพิ่มความแอโร่นะ
อย่าร้องนะอย่าร้องกัดฟันแน่ๆเพราะเดี๋ยวงับลิ้นขาด
ยกหน่อยยกหน้าอกหน่อยเพราะว่า
ต้องดึงหน้าสู้คลื่นด้วยดึงหน้าดึงหน้าเออดึงหน้า
เอ๊ะคุณนี่ อ่า unit ที่เท่าไหร่แล้วครับ พริ้วเพลินมากเลยนะครับ
refill ค่ะ refill
อ๋อ refill อ๋อครับ
ของเดิมแต่ refill
ครับเอ๊ะอันนี้วันวันนี้มาทำงานตำแหน่งอะไรนะครับ
เป็นผู้สังเกตการณ์
อ๋อครับผม ครับครับตั้งแต่มาเห็นกินข้าวกับดื่มสองอย่างครับผมเป็นฉากที่โจยบอยลงมาเผชิญหน้ากับสาวๆนะฮะ
ใช่ครับโอ้โหโอ้โห
ดูดูดู
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเต้นอีกเต้นอีก
ใช่ใช่ใช่ดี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  ดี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 เฮียไม่ต้องหันมาเฮียไม่ต้องหันมา
ไฮแมนไฮแมนจริงไฮแมนจริงครับผมเดี๋ยวไปทดสอบเขาว่ามันจะสไลด์ลงมาถึงตรงน้องสาวๆไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเนื้อโดนเนื้อ
อ๋อนี่ที่เขาที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่า hit the ball
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใส่เกงในด้วยเหี้ย เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวแหวก
นี่นี่เขาจะสไลด์ไปโน่น โอ้โห
สาวเก๊กรอนะ อ่ะคิว
โพสแรงแรงโพสแรงแรง ดี
Birthday เว้ย birthday เว้ย birthday
Thank you Thank you
Birthday เว้ย birthday เว้ย birthday เว้ย birthday
Thank you Thank you
คิวแล้ว
เนี่ยพี่ต้องไปตัดต่อเป็นหนังเรื่องนี้ได้เลย
คิวกันแล้ว เหลือแต่ผู้ชายแล้วเฮียเลิกกองเหอะ
บ๊ายบาย
bye bye มาอีก spot หนึ่งนะครับโอ้แม่งเป็นแบบว่า อุโมงค์เว้ย
ระวังลื่นนะฮะระวังลื่น
โอ้ย ไอ้เหี้ย สวยเนาะ
สวย
โอ้โห เฮ้ย ไม่เห็นลื่นเลย ไม่เห็นลื่นเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหระวังเลย
นี่เอง
โทษโทษ ผมพูดนิดเดียวก็กล้องมากแล้วอะ เอาแบงค์กูว่ามึงสไลด์มาหากูชัวร์เลย โอ้ยมันดีว่ะ สวยสวยพี่โอพี่ เฮ้ยเจไดมาเจไดโอ้โห It's a wrap นะครับผม ตีสาม เรียบร้อย ขอบคุณ Cartoon Network นะครับ
สวัสดีครับ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะฮะ ธรรมดาโลกไม่จำนะฮะกับสายตานะสองเพลงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝากเพลงนี้ก่อน ฝากเพลงนี้ก่อน
ฝากเพลงนี้ด้วยนะฮะ
เอา
Happy Birthday to you to กูนะครับผม Birthday เว้ย
ครับผม
Birthday เว้ย Birthday
Thank you Thank you.
Sit down.